โอ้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 
เออเจอเออเออเจอค่ายทหารแล้วไปเอาไปเจอเจอ
ซ้ำศพ ซ้ำศพ
โอเคโก้นอนแอง
ค่ายทหารแล้ว
ซ้ำศพ
แมงอยู่ด้านหน้านั่นแหละเดี๋ยวพี่จะเข้าไปข้างในละตอนนี้ปึ๊บ
เจอค่ายทหารแล้ว
ซ้ำศพ
โอเคโก้โก้โก้มาเอาอันนี้อยู่ด้านหน้านะด้านหน้านะหน้านั่นแหละของโก้ตกอยู่ข้างหน้าแหละ
แม่งไอ้เหี้ยติดพี่ตายหาพอดีเวนเอ้ย
เอ้ยไม่กล้าเข้า
รีบหาไงรีบวิ่งเก็บโอ้โหแม่ง เก็บเก็บเสร็จแล้วรีบออกไปไง วืบ เฮ้ยเฮ้ยจุกเขาเรียกว่าจุกจุก
เอ้ย
ถ้ามีแต่ของแต่งปืนเต็มไปหมดเลยว่าไม่มีปืนเลยเหรอ
เออนี่มีปืนเอ้ยเจอเจอไม้ตีของพ่อ
เฮ้ยไม้ดำไม้ไหนไม้ไหน
ไม้เหล็กไม้เหล็ก
กูอยากได้วะอยากได้วะ เฮ้ย น่าเกลียดวะแม่ง
เจอซอมบี้
เออมึงจะเอาลำกล้องมาให้ทำไมวะ
น่าเกลียดวะ เกมน่าเกลียดจัดเลย อันนี้อะไรวะ
โอ้
โอสโคเบอร์
โอ้
อะไรวะเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ยกระเป๋าสาม มีกระเป๋าสามมาไหมนี่
อ่า
เอล
ยัง ยังมีปลีด
อือ นิ่ง อือ
โอ้รอแป๊บนึงนะครับกำลังเดินไปหา
นิ่ง อือ โอ้ลูกโม่แม่งโคตรแรงว่ะเกมนี้
เว้ยเว้ยกูยิงให้แล้วนะ
เออเดี๋ยวกูขึ้นไปดูข้างบนมีอะไรไหม
เฮ้ย ลูกกระสุนหมด เฮลิว
อืม เออนั่นไงถึงแล้วอู้กระเป๋าเจ๊ก
เออ
อ่า
อาลูกหมดเชี่ยละ
เออ เรียบร้อย
โอ้โอ้โอ้
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้
เอ้ย อู
เออมีศพ้อยู่ข้างนอกหนึ่งตัว มีโก้ไปเอายัง
อันหนึ่งกำลังไป
ทำไมลูกโม่มันใช้ไม่ได้วะโก้
ฮะ
ลูกโม่ใช้ไม่ได้วะ ขนาดพี่มีลูก
เห็นเลเซอร์นั่นไหม
หมวเนี่ย
ลูกมีลูกกระสุนเนี่ยยังใช้ไม่ได้เลย
ไม่มี
เนี่ยกระสุนอยู่ที่พื้นเนี่ย
หมวเนี่ย เออเจอเจอเสาละเจอเสาเจออันนี้ละเออนั่นไงนั่นไง
สาวกระเป๋าสามไป
แม่งมัน เวน
เอามามา
อ้าวกระเป๋าสามกูทิ้งไปแล้วหายไปไหนวะ
ได้แล้วได้แล้ว
ไหนไหนไหนโก้อยู่ไหน ไปบุกฝั่งนู้นไปไปบุกฝั่งนู้นเถอะ
แม่งเดิน
เลือดแม่งตกทีเกือบตาย
ไม่ใช่ซอมบี้อันนี้ อุ้ย ซอมบี้
เออเนี่ยเจอไม้กระบองอีกอันหนึ่งละไม้ไม้ไม้กระบองเหล็ก
โก้อยู่ไหนเก็บมาให้พี่เลยเก็บมาให้พี่เลย
ของเต็มแม่งไอ้ยังไม่มีอะไรในตัวเลยเนี่ย
เอาแล้วโก้ไปถึงสักทีค่ายทหารเนี่ย
เออเดินมาตรงเสานี่ละ
อุ้ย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 
มัน
อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ย
เจอเอาตัวรอดก่อน
โอ้โหโดนตีแต่ว่ายิงทันไม่รู้จะติดพิษไหม
อย่างนี้ต้องคลิกแล้วหรือ
ไปหนึ่งไปหนึ่งกำลังไปกำลังไปมันมันมันเดินช้ามากผมอยู่ตรงอันผมอยู่ตรงหมู่บ้านที่เราเดินจากมาเนี่ย
มาเลยอุ้ยขึ้นขึ้นขึ้น้
อุ ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย
ขึ้น
อ่ะเจอของดีแล้วมา
มา
โอ้นี่ไงกระเป๋าผมหายไปไหนวะพี่
ข้างบนนั้นมีอะไรไหมวะ อยู่ด้านหน้านั่นแหละ
แล้ว
หาดีๆอยู่ศพนั่นแหละพี่ไม่ได้เก็บมา
อยู่ไหนกันวะ
อยู่ข้างในค่ายแล้วเนี่ย
เอาเหรอผมยังอยู่ข้างนอกค่ายกำลังเดินเออถึงแล้วถึงแล้ว
แม่งเล่นจนเช้าอุ้ยตกไม่จะพี่จะตายแล้วอ่ะเลือดเหลือสองเปอร์เซ็นต์ หายาก่อน
นั่นไงศพผมไม่เอ้ากระเป๋าผมหายไปไหนอะ
ก็อยู่นะ
อุ้ย ตกตายเฉย
เออนี่ไงเจอแล้ว
เอาตาย
เอ้า
เอามีควายตกตายไปแล้วพี่บอกแล้วว่าเตรียมต้องมีควายโอ้
โอ้ตาย
ก็มาดิครับ เหมือนลอยเวน
มาเลยพี่ผมมาละ มาพร้อมกับบองเหล็ก เฮ้ยพี่ผมอยู่ข้างหลังพี่
ว้าว
โอ้กระเป๋าสาม
วู้ฮู
กระเป๋าสาม้
เอาลูกหมด
เออ
เอาแล้วยิงแค่นี้ลูกหมดโอ้โอ้น่าเกลียดว่ะโก้มา เราจะมาฉลองชัยชนะกันโก้
ใช่
ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆ
เอ้ยอันเอ๊ะ กระเป๋าพี่มันกระเป๋าพี่มันตรงไหน
โอ้โห เยอะ
อ้าวไม่ตายเออ อ้าวเอาไม่ตายอี
อ้าวลูกหมด